สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้น้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติ โดยใช้ชื่อโครงการนี้ว่าสถานีเศรษฐกิจพอเพียงทางอากาศ และใช้พื้นที่บริเวณหน้าสถานีเนื้อที่ สามร้อยหนึ่ง ตารางวาเป็นสถานที่จัดทำแปลงสาธิตเกษตรพอเพียง มุ่งหวังให้บุคลากรเข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ในครัวเรือนโดยเริ่มต้นจากการปรับสภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ ก่อนที่จะทำการเพาะปลูก ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้ามาสำรวจสภาพดิน พร้อมเก็บตัวอย่างดินไปตรวจวิเคราะห์ และให้การสนับสนุนหญ้าแฝกสำหรับการปรับปรุงบำรุงดิน โดยมีบุคลากรในสถานีร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินการ ก่อนจะนำไปสู่โครงการสถานีเศรษฐกิจพอเพียงทางอากาศ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างสถานีกับผู้รับฟัง ผ่านทางสื่อวิทยุกระจายเสียงในความรับผิดชอบ
เดิมเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็น เป็นรูปธรรมมากเพียงแต่ว่าเราใช้เป็นนามธรรมซะส่วนใหญ่ เราก็เลยมีโครงการคิดกันว่า เรามาทำเศรษฐกิจพอเพียงไหมพื้นที่ประจวบพื้นที่หัวหินเนี่ยพัฒนาที่ดินนะครับขออนุเคราะห์ เข้ามาสำรวจพื้นที่ตรงนี้เอาดินไปวิเคราะห์นำดินไปวิเคราะห์ว่าจะต้องปรับปรุงยังไงขั้นต้นเราก็ใช้แนวทางของพระเจ้าอยู่หัวก็คือหญ้าแฝก
วันนั้นมานั่งคุยกับน้องๆเกี่ยวกับในเรื่องที่คสช.เข้ามาทำงานเนี่ยเราก็คิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ให้ มีกิจกรรมอะไรสักอย่างที่มันเป็น ตัวชี้วัดได้ว่า ความสามัคคีเนี่ย มันคือความสำเร็จที่แท้จริง เราก็ทำ เผยแพร่ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผ่านข่าวผ่านรายการทางสถานีอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่าถ้าเราไปเผยแพร่ลักษณะนั้นเนี่ยโดยเราไม่ได้ลงมือทำกันเองเนี่ยนะฮะ เรามาบอกชาวบ้านเนี่ย แล้วเราไม่รู้ว่ามัน มันจริงเท็จแค่ไหนแบบไหนอย่างไรเนี่ย
ด้วยภารกิจของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ทุกคนต้องมีหน้าที่ทำงานเฉพาะหน้าในการจัดรายการวิทยุทางสถานีสองความถี่คือ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า ที่อำเภอหัวหิน การดำเนินการสถานีเศรษฐกิจพอเพียงทางอากาศจึงเป็นสิ่งไม่ง่ายเลยสำหรับการเริ่มต้น หากบุคลากรในองค์กรขาดแรงจูงใจในการร่วมกันปฏิบัติ และที่สำคัญที่สุดคือการร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันการทำงานเป็นทีม การสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในองค์กร
สวทประจวบเนี่ยมีคนอยู่ที่สิบเอ็ดคนรวมทั้ง ผู้อำนวยการด้วยกับปริมาณงานที่มีอยู่เนี่ยมากไหมของเราเนี่ยรับผิดชอบสองความถี่ภารกิจต่างๆเนี่ยเราจะคูณสองตลอด นะโครงการเนี่ยสมมติว่าเขาให้ทำรายการ ยี่สิบห้า ตอนเนี่ย เราจะต้องทำ ห้าสิบ ตอน เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับปริมาณงานปริมาณคนเนี่ยน้อยมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจจริงๆงานเนี่ยไม่คลอดไม่สำเร็จแน่นอน
การดำเนินโครงการสถานีเศรษฐกิจพอเพียงทางอากาศ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นโครงการที่ปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งยังเป็นสถานีทดลองด้านการเกษตร เพื่อเผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป และยังเป็นการสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในองค์กรอย่างยั่งยืน สัจจาผู้วงถ่ายภาพ สมรรัตน์รุ่งมณี เอ็น บี ที กาญจนบุรี รายงาน